ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน ธรรมภูมิสี่ ภูมิสี่ หมายถึงชั้นแห่งจิต ระดับจิตใจ ระดับชีวิต ประกอบด้วยประการที่หนึ่ง กามาวจรภูมิ คือชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในกาม ระดับจิตใจที่ยัง ปรารภกามเป็นอารมณ์ คือยังเกี่ยวข้องกับกามคุณ ระดับจิตใจของสัตว์ในกามภพทั้งสิบเอ็ดชั้น ประการที่สอง รูปาวจรภูมิ คือชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูป ระดับจิตใจที่ปรารภ รูปธรรมเป็นอารมณ์ ระดับจิตใจของท่านผู้ได้ฌานหรือผู้อยู่ในรูปภพทั้งสิบหกชั้น ประการที่สาม อรูปาวจรภูมิ คือชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในอรูป ระดับจิตใจที่ปรารภ อรูปธรรมเป็นอารมณ์ ระดับจิตใจของท่านผู้ได้อรูปฌาน หรือผู้อยู่ในอรูปภพทั้งสี่ชั้น ประการที่สี่ โลกุตระภูมิ คือชั้นที่พ้นจากโลก ระดับแห่งโลกุตระธรรม ระดับจิตใจของพระอริยเจ้า อันพ้นแล้วจากโลกียภูมิสามข้างต้น ข้อนี้ในบาลีที่มา เรียกว่าอปริยาปันนภูมิ ธรรมภูมิสี่มีชั้นจิตสถิตให้ ภูมิจิตใจใครเป็นอยู่ดูทั่วถึง ภูมิชีวิตจิตเป็นไปใฝ่คะนึง ภูมิใจพึงถึงธรรมจิต สถิตใจ ชั้นกามาวจรภูมิกลุ่มเที่ยวติด กามข้องจิตติดต้องใจในกามให้ กามต้องคุณหนุนให้จิตต้องติดใจ สิบเอ็ดได้ในเที่ยวภพ ทบชั้นกาม มีรูปาวจรภูมิกลุ่มสิบหก จิตใจตก รูปอารมณ์จมไม่ข้าม จิตต้องติดสนิทรูปจูบติดตาม จิตเห็นงามตามรูปติด สนิทใจ อรูปาวจรภูมิกลุ่มภพสี่ อรูปนี้มีอารมณ์นิยมให้ อรูปฌานการอยู่ภพ อรูปใด ภพสี่ให้ไม่เห็นรูปสรุปฌาน โลกุตระ ภูมิภพพ้นไม่วนโลก พ้นทุกโศกโลกของสุข ไม่ขลุกขลาน พ้นภพไตรในโลกธรรม ไม่นำงาน อริยการผ่านพ้นจิต ไม่ติดใด